หายหยุดแล้
โอเคคำแรกครับ
ว หัวเราะ ทะระ
ทะ
ระ กะ
กรอ
กะเพาะ
กระเพาะ
เงาะ
อะไรเงาะครับ
ลูกเงาะ พะ ปา รออูก็ปลูก พระปลูกจะ จะ อจะ รู้ จะรู้ทำไมอะครับ
ก็แล้วแต่ว่าเขาจะทำอะไรครับ
งะ
คำนี้ก่อน ตัวนี้ก่อนครับ นี่สีฟ้าฟ้านี่ก่อน
นี่เหรอ
นี่ไงสีฟ้าฟ้านี่
นี่เหรอ
เนี่ยที่พื้นสีฟ้าเนี่ยลูก
นี่เหรอ
ครับ
กอ อักระทอ อทะ กะทะ พา ไอไพระ รอ ระ มอ มออมะ หอ หอ หอมออมะ มะ สออุสอโอ สอโอ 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 เหมาะสม
Very good.
เงาะมีแหลมคม
<laughs> เงาะมีรออุสอ
รส
รถอะไรครับ หอ
วอ อานอหวาน
Very good.
น้อง น้อง หออัวหัวเราะ
Very good.
ชุดชอทา หออาหาร ทุก ชุดทหาร รอสออา
ถูกแล้วลูก ทหารทออะทะหออารอหาร
หาร หาร สออัวมาสวม สอไอใส
สอ สออะไร
เอือเสือเสือไปโทเสื้อ รอระ
ก ก
รอ
รอ
ออกกรอ
นี่เขาเรียกว่าเสื้อ
กะ
เสื้อกรอ ทหารสวมเสื้อกรอ
รอเอาเรา มอไอไม่ไม่ไม่เอกไม่ทะระ
เราไม่คอวอรออ่านว่าควร
ควรทออะทะรอ อระ กัน
Very good.
เราไม่ควรทะเลาะกัน
ถูกต้อง